สวัสดีเจ้า ปี้น้องสู่ผู้สู่คนนะเจ้า คลิปนี้ต๋อนนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า วันนี้แพงปาปี้น้องเนาะ มาขึ้นภู อ่ะ เหมือนเดิมเหมือนกู้วันเลยเจ้า ก็มาลุ้นดูเห็ดนะเจ้า ตัง ต๋อนนี้แพงอยู่ดอยหลังบ้านเนาะ ทางเจียงของเฮาเนี่ยเจ้า เจ้า จะใดก็วันนี้มาจ้วยลุ้นนะเจ้าว่า วันนี้จะหมานเห็ดก่อนะเจ้าเนาะ สภาพดอยนะเจ้า แต่ว่าฝนช่วงบ่ายๆ ฝนมาลงมาอย่างแฮงเลยเจ้า เนี่ย ใบไม้ก็เปียกอยู่เนาะ ชุดแรกนะเจ้า เห็ดไข่ๆ เห็ดหยังเนาะปี้น้องเอ๋ย เห็ดละโงกขาวเจ้า นี่อีกไข่นึ่งเจ้า ใก้กั๋นเนาะ ขาวเหมือนกั๋นเจ้า เห็ดหนังปลาดุกเจ้า นี่อีกดอกนึ่ง อันนี้เห็ดหน้าแร่เจ้า เห็ดหน้าอ่อน หน้าแร่หน้าอ่อนเนาะ สามเจ้า นี่ดอกก่ำลังอ่อนเลยเจ้า นั่นอีกสอง
ค่อยเป็นม่วง มันก็ดอกสองดอกนะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มานะครับผม
ดอกนึ่งเจ้า เห็ดหน้าแร่เจ้า ดอกงามเนาะ ดอกนึ่ง อันนี้เป๋นเห็ดถ่านน้อยเจ้า ไป อันนี้ในร่องน้ำเจ้า ดอกนึ่ง ปุ้นแหมสองเจ้า ดอกงามอยู่เนาะ ใต้นี่แหมดอกเจ้า ร่องน้ำ ทางน้ำนะเจ้า เห็ดทาน ไว้นี่ก่อน อีกดอก ทานน้อยเจ้า โอ้ดอกนี่บ่ได้นี่แหละ ดอกนึงเจ้า เห็ดทานน้อย ข้ามลงน้ำนะเจ้า นี่ เห็ดหน้าแหละ มี3ดอกเจ้านี่ ฝนตกดอกจะอมน้ำน้อยเจ้าแต่พอได้อยู่ นี่อีกเจ้าใกล้ๆกันเจ้าดอกเปื้อนน้อยได้เจ้า ดอกหนึ่งเจ้าโอ้ยดอกงาม ได้อยู่เจ้า อีก2ดอกเจ้า นี่อีกดอกหนึ่งเจ้าใกล้ๆกัน ไม่งามนะเจ้าดอกแข็ง สองดอกเจ้า ดอกนึง ดอกนี่แหละ ดอกนึงเจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า นี่ตุ่มมัน หัน3ดอกเจ้า นี่ดอกงามอยู่นะเจ้า3ดอก เห็ดดอกหนึ่งเจ้า นั่นแหละเนาะ เห็ดเจ้าเห็ดอย่างน้อยเห็ดนางปลาดุกเจ้า อีกสองดอก เห็ดอันนี้กินน้ำนะเจ้านึ่งนะเจ้า นี่เป็นเห็ดนางปลาดุกเจ้า ดอกนี้เท่าให้บ่เอา ก็เกือบไปแล้วเจ้า เห็ดจนฝนได้ดอกเดียวเจ้า นี่ปล่อยเป็นเชื้อ ใกล้ๆกันเจ้าพี่น้อง เห็ดนั่นแหละดอกงามเนาะ นี่ดอกเจ้า ขายาวเนาะเจ้า เห็ดหน้าขาวปะเจ้า ดอก เห็ดออกมอง จุดละดอกสองดอกเจ้าบ่หลายนะเจ้า แล้วก็ ค่อนข้างจะเปื่อยแล้วล่ะ เพราะไก่เพิ่นนึกว่าเห็ดข่าเจ้า นี่เห็ดหน้าขาวนะเจ้า นี่ โอ้หันแหม พอละ นี่ดอกนึง เห็ดหน้าขาวนะเจ้า จะได้บโดนฝนเนาะดอกเปื่อยบ่หน้าขาวและหน้าแลแหละแต่ว่าโดนฝนเจ้า ดอกเปื่อยหมดอะ ปล่อยทำเชื้อ อันนี้บ่ได้ เปื่อยนี่เปื่อย นี่เจ้าอีกดอกนึง นี่บ่ได้เป็นราเจ้าเป็นน้องเอ๋ยพอนะเจ้า โอ้ โอ้ กี่ดอกนี่ โห นี่ก็เจ้าพอกัน นี่ครับอยู่ใต้นี่เจ้า เงา นี่พอ งามเจ้า ดอกนี้เปื่อยกันนี่ มาเอาเจ้า บ่ได้ บ่ได้เจ้า บ่ได้ นี่ได้อยู่เจ้า ฐานน้อยก็เจ้า ฐานน้อยก็ฐานใหญ่ฐานน้อยเจ้า เห็ดแดงน้ำหมาก โอ้ สองดอกกันเจ้า ฐานน้อยเจ้า โอ้ดอกนี้งามเจ้า นี่กี่ดอกนี่สามเจ้าโอ้ย เสียดายดอก อัน เท่าได้อยู่เจ้า พอได้อยู่ ไม่เห็นดอกเจ้างามอยู่เนาะ เก็บกัน ปิดขี้ดินมุดขี้ดิน นี่ดอกเจ้า ดอกนี่งาม นี่ดอกนึงเจ้า นี่อีกดอกนึง ดอกนี้เน่า ทั้งโงกเจ้า บานล่ะเสียดายนะเจ้า ดอกบานก็เอานะเจ้า นั่นแหละเจ้า ดอกงามเจ้า ให้พึ่งเข้าเจ้า เข้าหน่อย ดอกเนาะ ได้อยู่ดอกแข็งอยู่เจ้า โดนแมงกิน อีกดอกเจ้า เห็ดอะไรนี่ดอกนึงเจ้า เฮ็ดออกตีกองหินเจ้าพี่น้องก้อนหินนี่ นี่หมูมันเจ้า ใกล้ๆกัน นี่เจ้า ดอกงามเนาะ นี่ดอกเจ้า ดอกนึง นิ่มดอกเจ้า ไปหาไปกันเรื่อยๆเจ้า วันนี้ นิ่มดอกเจ้า ได้อยู่ ดอกบานแน่แต่แข็งอยู่เจ้า นิ่มดอกเจ้าโอ้ยดอกกำลังจี เฮ็ดหน้าแร่เจ้านี่ โอ้ดอกนี้ เกือบไปเอาก่อนเจ้า เฮ็ดมันโดนฝนแต่คืนเนาะถ้าบ่โดนเนี่ยจะเหมาะเลยดอกนี่นะ นี่เจ้า ดอกนึง ออกตามกองหินนะเจ้า ดอกนึง กำลังงาม ปวกตาบเจ้า น่าจะมีหลายๆดอกนะเจ้า นี่ดอกเจ้า จมปอมปวกเลย เห็ดอะไรนี่ เห็ดนางปลาดุกเจ้า เห็ดปวกนี่เห็นดอกเจ้า บานดอกนี่ ดอกงามนะเจ้า ดอกเจ้า ดอกของเจ้า นี่ดอกของเจ้า ดอกนี้งาม ดอกนึงเจ้า งามอยู่ เห็ดทานเจ้าทานน้อย นี่เห็ดดอกเจ้า เจ้าเอาละเจ้าพี่น้องผลงานของแพงวันนี้เจ้านี่ ก็ปะเต็มตะกร้าดีเนาะก็พอได้อยู่เจ้าเดินไกลอยู่เจ้านี่เป็นเห็ดเครื่องนะเจ้าเนาะได้เห็ดปัวเห็ดดอก ดอกใหญ่ๆงามอยู่เจ้า มีหน่อยเดียว แล้วก็เป็นเห็ดทานเห็ดนาเล่เนี่ยเจ้าสำหรับวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าเนาะสำหรับว่าหาอยู่หากินอะไรอย่างตั้งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อแพงตัวเป็นกำลังใจให้การเจ้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้าพี่บ้านกันนะเจ้า